มาเมียยาสุขไปให้ ไปอยู่ ตามสถานที่อยู่ ที่รักษาคุ้มครองสถานที่ต่อไปวันนี้ลูกหลาน ก็จะได้หยาดน้ำ ส่งไปให้ก็ขออย่าได้มากำมารังควาน หากตลับได้ดี สิงสารสัตว์มาปางมาเป็นคน บ่แม่นหัวควายถ้าได้ปากเป็นคนเมื่อใดก็อย่าได้กลับมาเมื่อนั้นบัดนี้จงมารับเอา อย่างน้ำอันเป็นบริสุทธิ์หยดมาจาก ฟ้าไหลมาจากน้ำตาพระอินทร์ไหลดินสู่พื้นปฐพีครั้งนี้ขอท่านทั้งหลายจงมารับเอาเมื่อรับแล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานผู้ข้าได้ล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็ขอท่านหลายจงอนุโมทนาอโหสิกรรมให้แก่ลูกแก่หลานผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งข้าทาสบริวาร สิงสารสัตว์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาอาศัยพักอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ดีเจ้าของที่ก็ดีตอนนี้ไปก็ขอท่านหลายจงมีความเมตตากรุณามุทิตาอนุโมทนาทานพรอันประเสริฐอันศักดิ์สิทธิ์บังเกิดกำเนิดขึ้นแก่ลูกแก่หลานผู้ข้าให้เขามีแต่ความสุขความเจริญแก้วแหวนเงินทองก็จงไหลมาเทมา ให้มีความสุขสบายต่อไปความเจ็บอย่าได้มาใกล้ความไข้อย่าได้มีเนอะตามคาถาบาลีพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าไว้ใจ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
นี่ก็สัพพีจบแล้ว
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย
สัพพีเลย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุจบละไปแล้วนะเรียบร้อย
สาธุ
เออก็ว่ากัน